September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. Now I'm up all night.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่อง PN Channel วันดำเนินรายการโดยเด่นกามนะครับ วันนี้ก็อยู่จะอยู่ในช่วงของครัวเณรก้ามนะครับ วันนี้เด่นกามจะมาทำเมนูปลาซาบะทอดขมิ้นนะครับ ก็เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่หรือว่าเพื่อนๆเก่าๆก็ช่วยกดติดตาม กดถูกใจกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อติดตามรับชมเลยครับ ครับผมก็มาเริ่มกันเลย มาดูแต่วัตถุดิบนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาซาบะนะครับ ตัวก็พอประมาณครับ กับเบื่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็น นี่ขมิ้นครับขมิ้น นี่ ตัวตีเด็ดครับอันนี้กระเทียมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พริกไทยดำนะครับผม นี่ก็ เกลือ ครับ มาเริ่มกันเลยครับ ก็ใส่เกลือพอประมาณนะครับเดี๋ยวมันเค็ม ก็ เครื่องปรุงก็เรียบร้อยนะครับ นี่ที่คาดไม่ได้นะครับก็พริกไทย พริกไทยดำนะครับใส่เยอะๆเลยรสชาติมันจะได้ มีความเผ็ดความหอมที่ลงตัว ครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับก็จะต้องรอเวลาสักนิดนึงมักไว้สัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ แล้วก็จะถึงกระบวนการที่ว่าต้องเอาไปทอด ทอดด้วยไฟอ่อนๆนะครับเพราะปลาซาบะมันจะสุกง่ายมาก แล้วก็เพื่อไม่ให้เครื่องมันไหม้นะครับ นี่ก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ พอเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก ห้าถึงสิบนาทีนะครับแล้วก็เอาลงทอดนะครับ เพื่อให้ขมิ้นมันเข้าเนื้อเกลืองเกลือได้ได้เข้าเนื้อซึมเข้าเนื้อ ครับผม เป็นนั้นว่าเรียบร้อยครับเลือกกระบวนการทอดอย่างเดียว ครับผม ครับผมเป็นอันว่าถึงกระบวนการที่มาเริ่มทอดกันเลยนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนสักนิดนะครับเพราะว่าต้องดูดกินเดี๋ยวมันมิ่นตัวบ้านครับผม นั่นว่าน้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ ครับก็ต้องทอดด้วยไฟอ่อนๆนะครับต้องใจเย็นๆ เดี๋ยวโบขมิ้นโบเครื่องมันจะไหม้นะครับ เนื้อมันจะออกมาไม่สวยนะครับ ครับผมรอชมเลยนะครับ ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหน ก็พลิกพลิกได้แล้วนะครับ พลิกด้านหน้านะครับเพราะว่าปลาซาบะสุกไวมากครับเป็นปลาที่สุกไว ทำเบาๆนะครับเดี๋ยวเนื้อมันเละ ออกมาไม่สวยแล้ว โอ้โอ้ ต้องแน่นนะครับแน่นแบบต้องไฟอ่อนๆนะครับ ก็แน่นเลย แล้วก็เราจะมาเพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดนะครับถอดพอกรอบ มันจุแหละครับผม อย่าตกใจนะครับเพื่อนๆแต่ผมมันเป็นคนที่ตกใจ จุแหละครับผม ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรามาตักใส่จานกันเลยนะครับ เป็นอันว่า ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ กับเมนูปลาซาบะ ทอดขมิ้นนะครับ สูตรเด็ดของเด่นกามนะครับ ก็สุดท้ายนี้เด่นกามก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆก็ติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เด่นกามจะขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับผม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned, now I'm up all night.